รีบไปรีบกลับเลยเว้ย เอารถไปจอดทิ้งไว้
ได้ ได้
กี่อาทิตย์พี่ไม่ว่า
ผมจัดให้เลย
แต่รถ แต่รถพี่ต้องแรงนะเว้ย
แฟบเลยผมลอยแฟบไปเลย
แปนแปนทริปนี้มีแน่นอนยี่สิบสองนี้เราไปเชียงคานกันครับ ต้มต้ม on tour ยินดีต้อนรับเที่ยวเชียงคานไปกับพี่ต้มได้นะ
อ่าพี่ ไหนรถอะรถพี่ที่ว่าจะให้ผมเอาไปทำลูกอะ
เฮ้ยนี่ไงอีขาวจั๊วเจียโน่เอาไปทำลูกให้เรียบร้อย ใหญ่ๆใหญ่ๆ
ได้เลยครับพี่
ใครใครจะทำรถ
ทำรถไงตัวเอง นี่เอาอีเจียโน่ไปทำลูก ลูกไม่กี่พันใช่ไหมโหย
ใช่ครับพี่
ไม่กี่พันเอง
ไม่แพงเจ๊ไม่แพงสอง
เท่าไหร่
ลูก
สามพัน
สองสามพัน
ใช่เหรอ
เออ
ใช่ครับไม่แพง
นี่มันทำให้บิดแรงอืมแรงขึ้นใช่ไหมมันใหญ่
บิดดีบิดมัน
บิดดีบิดมัน ลูกใหญ่ ๆ ลูกกี่มิลวะ เฮ้ย มันบอกไม่ได้เนาะเพราะเราก็ไม่รู้อะล่ะอ่ะเดี๋ยว
ไปไป
ไป มึงไปไอ้หิวไอ้หอยมึงพากันไปหน่อยไปให้ใครขับเนี่ยไปเองขับไปหน่อยไปไม่อันนะเว้ย ใหญ่ๆหน่อยเป๋าตังตรงว่ะ
เดี๋ยวจัดให้ครับ
เฮ้ย เรียบร้อยนะ ดูให้พี่ด้วย
เท่าไหร่นะ
สองสามพันโอ้ยจะถามเยอะว่ะ เงินแค่สองสามพันทำให้รถแรงขึ้นนะเฮ้ย เออ ไปไปไป จะดูบินไหมล่ะ
ดู
ยังไม่เสร็จเลย รถกูยังเพิ่งไปไม่เสร็จเลย เดี๋ยวกูให้เขาเขียนบินมาให้ บิดแรงขึ้นนะใจเปล่าเดี๋ยวดูอัพเองแหละ เดี๋ยวกูดูอัพให้อะฮาโลวีนนะมึงเดี๋ยว แดกหมดแหละ รีบไปรีบกลับเลยเว้ย เอารถไปจอดทิ้งไว้
ได้ ได้
กี่อาทิตย์พี่ไม่ว่า
ผมจัดให้เลย
แต่รถ แต่รถพี่ต้องแรงนะเว้ย
แฟบเลยผมลอยแฟบไปเลย
แปนแปนทริปนี้มีแน่นอนยี่สิบสองนี้เราไปเชียงคานกันครับ ต้มต้ม on tour ยินดีต้อนรับเที่ยวเชียงคานไปกับพี่ต้มได้นะ